สวัสดีนะครับในสัปดาห์ใหม่เดือนใหม่วันนี้นะครับ ก็เป็นต้นเดือนนะครับที่เราได้เปิด อะไรเปิดตลาดไหมเรียกว่าเปิดตลาดก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่า ของ ในต่างประเทศเขาก็ได้เริ่มสัปดาห์กันมาแล้ว 2 วันนะครับนะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะแต่ว่าเราหยุดใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นความดีของประเทศเราที่แบบมีวันหยุดเยอะนะก็ให้เราได้พักผ่อนกันเยอะๆนะครับ ก็ ใครพักผ่อนมาเต็มที่ยังไงก็ มาดูกราฟกันนะครับนะนี่เราก็ เทรดน้อยๆนะครับ เพื่อความสบายใจนะก็มาดูภาพรวมใน time frame H1 ก่อนละกันนะก็จะมาทบทวนกราฟในเมื่อวานนี้นะในเมื่อวานนี้ก็เป็นภาพ ที่มาต่อเนื่องกับโครงสร้างของเมื่อสัปดาห์ก่อนนะที่เราเห็นว่าราคามัน move up ขึ้นมานะครับ แล้วก็ consolidate มาแล้วก็ลงมา แต่ว่าลักษณะการลงเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะที่ว่า มัน move ขึ้นนะครับ มี imbalance อยู่ แล้วก็ลงมาปิด imbalance แต่ตอนที่มันลงมาข้างใต้เนี้ย มันไม่ได้เป็นแบบรวดเดียวใช่ไหมครับ มันมีการแบบ consolidate แล้วก็ทิ้งตัวลงมานะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันอยากจะลงต่อหรือมันอยากจะอะไร หรือมันจะอยากจะขึ้นมาเอา imbalance ตรงนี้นะ แล้วมันก็วนอย่างเงี้ยอยู่ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่ามันอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ยังไงก็ตามนะก็คือเราก็อาจจะเทรดได้ลำบากในสัปดาห์ที่แล้วนะ มันมีความผันผวนอะไรที่ว่ากันไปนะ เราก็ มา ปล่อยวางนะครับ มาวิเคราะห์กราฟของ ตอนวันที่เราจะเทรดกันก็คือวันอังคารนะ ในวันอังคารเนี่ยเราเห็นว่าตอนต้นเลยเนี่ยนะครับนะมันมีเรื่องของ ราคาที่มัน move up ขึ้นมามี imbalance ตรงนี้ แล้วก็พอช่วงลอนดอนเนี่ยราคาลงมาปิด imbalance นะครับ แล้วมันก็เหมือนกับ ไม่ได้ลงมาเพื่อจะพรวดลงไปนะซึ่งถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลงพรวดมา มันก็จะเป็นการ respect ตัวของ movement นี้นะครับเพื่อที่จะลงไปต่อนะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นการค่อยๆรินลงมาจนปิดตัว imbalance ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ทำท่าจะกลับตัวขึ้นมา อันนี้ก็เป็น อันหนึ่งนะเห็นไหมเนี่ยที่มัน consolidate ตรงนี้มันก็หล่นตุ๊บมาตรงที่ อะไร ตรงที่ มัน consolidate อยู่เดิมเนาะใช่ไหมหรือว่าถ้ามองว่าตรงนี้เป็นการที่มัน ลงมากวาด sell side liquidity แล้วก็ค่อยๆ move up ขึ้นมา ซึ่งเป็นวันจันทร์ นะครับ ก็เราก็ยังคิดว่า เออหรือมันจะกลับตัวขึ้นมาเพื่อจะปิดตรงนี้ ถ้าไม่ขึ้นไปถึงตรงนี้เนาะตรงนี้ขึ้นยากหน่อยมาดูว่ามัน consolidate หนาอยู่นะครับอ่ะก็ anyway นะเราลงมาที่ตรงนี้นะครับเราก็ ราคาก็ค่อยๆไหลขึ้นมาใช่ไหมครับค่อยๆไหลขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะมองว่าทำไมเราเปิดเล็กๆให้คนดูใช่ไหม <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เราก็จะเห็นว่ามัน consolidate แล้วก็ sell ลงมาโดยที่ buy side liquidity มันยังอยู่เนาะแล้วก็มาติดชุดนี้นะครับที่เป็นเหมือนมองได้ว่าเป็นเราว่าเป็น balance price range ก็ได้นะหรือว่าจะเป็น ตัว order block หรือเปล่า มันก็ไม่เชิงเป็น order block เท่าไหร่นะแต่ว่าพอมันลงมาปุ๊บ มันก็ break ขึ้นมา มันกลับตัวขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นจุดที่เราจะสังเกตว่าเอ๊ะราคามันจะทะลุลงมาหรือเปล่า เช่นมันขึ้นมาเก็บตัว imbalance ตรงนี้แล้วก็ displacement ลงไปนะครับหรือว่ามันจะ ไม่สำเร็จที่จะ break ตรง swing low นี้นะครับเราก็จะว่าราคามันจะขึ้นมาหาที่ imbalance นี้นะครับ ดูใน time frame M15 นะครับนะเราเมื่อตอน ตลาดเปิดวันนี้มีข่าวตอน3ทุ่มนิดนึงใช่ไหมครับตอนตลาดเปิดราคาได้พุ่งขึ้นมาเนาะแล้วก็ตรงนี้ที่บอกไปว่ามัน drop ลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ ค่อยๆไหลขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันไหลขึ้นนะครับนะเราได้อะไรบ้างเราได้ bias ที่ราคามันน่าจะขึ้นไปเพราะว่ามัน respect ตัว balance price range ตรงนี้นะโหมันแบบหนามากนะครับเนาะแล้วก็ตรงที่มัน เรานึกลองนึกดูของวันก่อนนะครับนะว่าราคามันเก็บ sell side liquidity นะครับมัน move ขึ้นมามี imbalance นะครับมันเจอ imbalance นี้นะมันทำท่าจะ break ไหมมันก็ ไม่ได้ break ออกไปใช่ไหมครับมัน เหมือนมาปิด gap ตรงนี้นะครับนะแล้วมันก็ค่อยๆไหลกลับเข้ามาจนกระทั่งปิด gap นี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น bias เนี่ยเรามีทั้งภาพที่มันโอ้เคลียร์ sell side แล้วนะ balance price range หนาๆเลย แล้วก็มี imbalance รออยู่ข้างบนเพราะฉะนั้น bias เราคือ buy แน่นอนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็รอดูตอนที่ตลาดเปิดนะครับนะใน M5 นะเราเห็นว่าราคาพุ่งขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วมันก็ไหลลงมาตรงนี้ ซึ่ง อย่างเงี้ยเราอาจจะไปผิดพลาดว่าเราจะ sell ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นการ move up ขึ้นมาแล้วก็ sell แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับ อะไรเป็นเบรกเกอร์เนาะราคามันพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมาเก็บ sell side liquidity อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ ราคาลงมาถึงแถวๆนี้ นะแถวๆนี้แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ไงก็ตามนะคนสายคนมันจะซิ่งนะเราก็ต้องดูจังหวะเทรดนะครับอ่ะโอเค อ่ะคนมันจะซิ่งเราก็ซิ่งกันไปนะครับ ถูกวันไหมถูกวันนะวันอังคารโอเคนะครับก็คือพอตอนตลาดเปิดปุ๊บนะครับ จากที่เราเห็นว่า consolidate มานะครับ ตอน2ทุ่มครึ่งตลาดเปิดปุ๊บนะครับเราพุ่งขึ้นไปถูกต้องนะครับเนาะแล้วก็ราคาได้หย่อนลงมาที่ imbalance ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลงมาเลยหรือเปล่านะหรือว่ามันจะ พุ่งขึ้นไปต่อนะแต่ว่าที่แน่ๆคือราคาเป็นไงครับ ลงมานะมี swing low นี้แล้วก็ displacement ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตรงนี้เป็น Institutional order flow entry drill นะครับ นะเนี่ยที่มัน consolidate นิดนึงครับลงมาแล้วก็ VPS มันก็มี gap imbalance ตรงนี้นะแต่ว่าข้างบนนี้จังหวะที่มันจะลงมาเกิดอะไรขึ้น ก็คือมีการ พุ่งขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ drop ลงมาตรงนี้ แล้วก็ consolidate ตรงนี้อีกทีนึงนะ ก็จะทำให้ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น order block นะ ซึ่งทางนี้มันเวิ้งว้างนิดนึงนะ แต่ว่าตรงนี้มันก็เป็น order block ได้นะครับ draw on liquidity ตรงไหน มันอาจจะอยากจะปิด gap ตรงนี้นะครับนะปิด gap ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย เราต้องวัดกันวัดใจระหว่าง เป็น institutional order flow entry drill ตรงนี้นะครับนะที่มันจะลงมาแตะแล้วก็ไปต่อ หรือว่ามันจะ respect ตัว order block ที่ฟอร์มตรงนี้แล้วก็ลงมานะครับนะเพราะตรงนี้ใคร buy ก็ buy ได้แต่ว่าขึ้นมาถึงตรงนี้ต้อง sell นะครับ ต้องโดดออกก่อน เพราะว่า ต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะครับ ส่วนคนที่ลงมาตรงนี้แล้วก็ sell ลงนะครับเนี่ยพอมาตรงนี้รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันจะลงนะ ครับ ราคาอยากจะ sell ตาม order block นี้ผมก็แนะนำว่าอีตรงนี้ไม่หรือไม่ก็อย่างมากก็ตรงนี้เราก็ต้องโดดออกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ ใครมา respect ตรงนี้ออกตรงนี้นะซึ่งมันก็มีปฏิกิริยาจริงๆตรงนี้มันก็สุดๆแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเอา safe safe ก็คือที่เป็น order block เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับนะก็คือ sell ข้างบนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ดูว่าใครจะชนะนะครับนะซึ่งก็คำตอบก็ออกมาเมื่อตรงนี้ปุ๊บนะตัว ราคาตัวนี้จังหวะหนึ่งที่เป็น mitigation block นะหรือจะก็เรียกเอาเรียกรวมๆแล้วว่าเป็น order block ก็ได้เนาะเป็น พอราคามันย้อนขึ้นมาเจอ space ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ drop ลงต่อนะซึ่งตรงนี้ผมก็ มั่นใจไปเกินครึ่งแล้วว่าราคามันลงแน่นะแต่ก็ไม่แน่ว่ามันจะติดตรงนี้หรือเปล่านะราคาก็ลงมาปุ๊บติดจริงๆนะติดตึ้งเสร็จแล้วมันก็ ย้อนขึ้นมาตรงนี้ พอย้อนขึ้นมาเสร็จมันก็กลับตัวลงนะแล้วมันก็ลงมาทะลุข้างล่างนี้นะครับ พอลงมาทะลุข้างล่างนี้ได้เนี่ยนะครับเราก็bias ว่ามันจะลงไปต่อได้ขนาดไหน นะครับดูซิ ตรงนี้ลงไปต่อได้ขนาดไหน เรามาดูที่ time frame M15 time frame ใหญ่ทีหนึ่งนะครับ โอเค ตรงไหนล่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะ mark เส้นตรงนี้ไว้ก็คือเป็นตัวของ นี่นะครับตอนนี้เป็นผมที่อยาก จะไปนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งแต่ราคาก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ลงมาถึงจุดนั้นนะครับนะราคามันจะไปถึงจุดนี้ก็คืออาจจะเป็น order block เริ่มก่อนหน้าขอตีเส้นแล้วกัน นะแต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น imbalance ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น gap เนาะ งั้นเราก็เอาตี gap นี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย อุ้ยไม่ใช่ ปิด gap ตรงนี้นะโอเคนะก็เลย ลงมาสักนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าตรงนี้มี gap อีก gap หนึ่งนะ อย่างน้อยๆปิดตรงนี้เดี๋ยวลองกลับไปดูที่ M1 ใหม่นะครับ ชุบไปไหนแล้ว ข้างบนนี้ นะครับ โอเค ความสัมพันธ์กันกับใน M1 ก็คือตรงนี้มันก็มี consolidate อีกชุดหนึ่งนะครับนะแล้วก็มีลักษณะที่ราคามัน move up ขึ้นมาตรงนี้นะใน M5 ไปทางโดดหลาย time frame นะ โอเคใน M5 เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับนะมันมีเหมือน จะเป็น imbalance อยู่นะครับนะใน space ตรงนี้นะเนี่ยผมว่าเล็งตรงเนื้อเนี่ยได้อยู่นะครับซึ่งราคาก็จะมาถึงนะ โอเคกลับมาที่ M1 ใหม่ กระโดดไปกระโดดมาเนาะโอเค เพราะฉะนั้นพอราคาที่มัน drop มาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาฟลุปขึ้นมาตรงนี้แตะ order block นะครับทำท่าจะ respect อยู่นะครับพอ มัน respect ไปมามันไม่ค่อยรอดนะใช่ไหมก็คือมันทำท่าเหมือนจะ break ขึ้นนะครับถ้าใครดูกราฟทางก็จะเห็นว่ามันเขียวเต็มแท่งปุ๊บแต่ว่ามันยังไม่ทันจบแท่งนะมันก็ลงปุ๊บ นะครับแล้วก็ทำท่าจะ ดันขึ้นใช่ไหมครับเขียวเต็มแท่งปุ๊บ ได้ก็ปิดแค่ตรงนี้หลังจากนั้นมันก็ drop พรวดตรงนี้เลยนะมันก็คือแต่ว่า key อันนึงก็คือถ้าเราจะดูเรื่องของเวลานะครับนะตรงนี้เนี่ย สองทุ่ม58 สองทุ่ม 5 59นะครับ3 ทุ่มปุ๊บนะเหมือน ตัวอัลกอริทึมมันทำงานมันขึ้นมาเก็บ imbalance ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็มันเริ่มมาลงตอนเท่าไหร่2 3ตอน3 ทุ่มนะครับนะฉะนั้นเห็นว่าตัวมันกลับมา respect เนี่ยก็คือตอน3 ทุ่มเป็น kill zone ของเราเลย นะครับช่วง10 นาทีก่อนหลังต้นชั่วโมงเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ แน่ใจเราอย่าเพิ่งเข้านะพอ3 ทุ่มปุ๊บเราจะเห็นราคามันวิ่งเลย นะแล้วก็หลังจากนั้นพอราคามัน drop ลงมาครับ นะ พอราคามัน drop ลงมาเราก็ sell นะไม่ว่าเราจะ sell ในแบบว่ามือไวใจเร็วนะครับนะก็คือลงตรงนี้แล้วก็ sell ต่อนะหรือว่าเราจะเห็นว่ามันเริ่มลงแล้วเราก็ sell ก็แล้วแต่ตามสไตล์แต่ก็ stop loss ก็ต้องเหนือตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาชน TP ป้งเลยนะครับหลังจากนั้นพอชน TP ปุ๊บมันกลับขึ้นมานะครับก็เป็นการ อะไรอะถ้าเรามองใน time frame ใหญ่เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าราคามันลงมาปุ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือตอน15 นาทีนะแท่ง15 นาทีมันกลายเป็น pin bar ขึ้นมานะครับ เราเป็น pin bar กลับขึ้นมา ตรงนี้นะโอเคนะ นี่นะครับ 3 ทุ่มนะครับนะ3 ทุ่ม 15เป็น pin bar ก็คือยิ่งยิ่งกว่า pin bar คือมันกลับขึ้นมาตรงนี้ละ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ภาพที่เรา bias ไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันว่าไงครับ มัน จะขึ้นมาปิด gap ตรงนี้มันชัดเจนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็หาจังหวะเข้าต่ออีกทีหนึ่งได้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำอย่างนั้นเลย <laughs> เล็กๆนะขำๆนะ โอเค นะ พอราคามันเริ่มผมได้มาเข้าตอนอีกทีก็คือตอนใกล้ๆช่วง4 ทุ่มนะครับนะตอนช่วง4 ทุ่มหรือตอนอะไรเนี่ยผมมาเข้าตรงนี้เลยดึกๆนะกำลังรีดผ้าเสร็จนะครับ นะแล้วก็เห็นว่าราคามันเป็นอย่างนี้นะครับ นะตอนที่เรา รีดผ้าเสร็จราคาก็เป็น consolidate อย่างนี้แล้วก็หย่อนตัวลงมาเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็ พอมันทิ้งตัวลงมาตรงนี้โดยที่ buy side liquidity มันยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ราคาได้พุ่งตัวขึ้นมาปุ๊บมานี้นะแล้วก็ drop ลงมานะ แล้วก็ ลงมาตรงนี้นะซึ่งจากตรงจุดเนี้ย นะครับ ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเอายังไงนะครับ จนกระทั่งเห็นราคาแท่งแท่งนี้ขึ้นมาเป็นแท่งที่บอกสัญญาณสุดท้าย confirm ทุกอย่างว่า consolidate นะครับ ลงมาเก็บ sell side liquidity break ออกมานะครับ มี sell side liquidity ตรงนี้นะแล้วก็ราคา drop ลงมาที่ sell side liquidity แล้วก็ move up ชนะทุกอย่างตรงนี้นะครับงั้นพอราคาเบรกตรงนี้ปุ๊บผมก็เข้า buy ต่อนะครับ แล้วก็ stop loss ใต้นี้นะที่ว่าไม่น่ามาแล้ว เพราะว่ามันได้โชว์หลาย ๆ อย่างแล้ว แล้วก็ ขึ้นมาชนตัว TP ที่ ตรง มันตรงกับ อะไร ตรงกับ ตรงนี้นะครับนะก็คือเนี่ยปิด gap ตรงนี้นะครับ ปิด gap ฝั่งนี้ ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกไม่ถูกเดี๋ยวกันเมื่อกี้กดผิดปุ่มแล้วมันเลื่อน กลายเป็น EU เฉยเลย นะครับ ขออภัย โอเคอ่ะต้องเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะเล็กๆนะครับนะเพราะว่าตอนที่เข้าเนี่ย มันมา late ไงบางทีเพิ่งรีดผ้าเสร็จนะครับนะก็ได้ออกตรงนี้ไปนะแล้วก็เห็นว่าราคามันขึ้นต่อไปอีกสักนิดนึงแต่อันนั้นไม่ใช่จุดที่ผมจะเทรดแล้วผมนอนดีกว่า เพราะว่ารู้สึกมันก็อยู่สูงมากแล้วก็คือ buy side liquidity มันยังเหลืออีกน้อยนะครับนะเนี่ยพอราคาขึ้นมาถึงตรงนี้ผมยังรู้สึกว่ามันมี buy side liquidity เหลืออีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันโชว์หลาย ๆ อย่างว่ามันได้ลดลงมาเก็บ sell side liquidity เป็นที่พอใจแล้ว แล้วมันก็ move up ขึ้นมาทางนี้ นะครับนะอาจจะเล็ก ๆ ไม่ได้เยอะนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับนะก็เป็นการรอนะครับ รอจังหวะมี bias ใน time frame ใหญ่นะครับ แล้วก็รอจังหวะ ที่ถูกต้องใน time frame ย่อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการศึกษาเทคนิคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปอย่างนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ